สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวกเสื้อสเวตเตอร์มี hood ผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋า มีหมวกก็ว่าได้นะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอ พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ ขออนุญาตประมาณการอีกสักรอบค่ะลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะต้นทุนที่ soft ลงกว่านี้ก็ได้ อาจจะต้นทุนที่แพงกว่านี้ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะลูกค้าจ๋าได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอน สี่สิบห้า กิโล ราคาก็เท่ากันค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ไม่อยากได้ราคา ห้าพันห้าร้อย ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ซื้อกี่สอบดีค่ะ
สี่กระสอบค่ะลูกค้าจ๋า
ซื้อเพิ่มอีกสักนิดค่ะน้ำค่ะ
ซื้อสิบกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าถ้าสี่กระสอบลูกค้าจ๋ามีส่วนลด หนึ่งพัน ได้เป็นสมาชิกเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งลูกค้าค่ะขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งซื้อสิบกระสอบค่ะ
ยังไงคะ ค่ะ
ซื้อสิบกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าเราลดทุกลูกไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าเรามีราคาส่งให้ทุกลูกนะคะ
ใช่ค่ะป้าดอันนั้นกาแบนเด้นั่นการ์ตูนเด็กหน่อย
Under อ่ะสนูปี้
อัสดุปี
อ่ะ
อาดิดา
อ่ะ
อันเดอร์มาเมอ
อ่ะ
อันเดอร์มาเมอ
อ่ะอะไรคะ
อันเดอร์เมอ
อ๋อ Under Armour นะคะ
สามรอบยังไม่รู้เรื่อง
อยู่ด้วยกันยังคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อ ลูกค้าบอกว่าโอ้เริ่มจะรำคาญสองคนนี้แล้ว ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดมี hood hood ทุกตัว hood หมายถึงแบบนี้ น้ำจะมีหมวก มีหมวกจ้า
อ่ะใช
มีหมวกจ้าลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นผ่าบ้างไม่ผ่าบ้างแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบ
่
บางกระสอบก็ผ่าหลายหลาย บางกระสอบก็สวมหลายหลาย แต่ว่าพี่ว่าขาขาขาสวยกว่าน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะสวย
บางอารมณ์เราอยากใส่ตัวเดียวโดดๆไม่ไปจากตัวนี้ได้ไหม
อ่ะ อ่ะได้
คือเนื้อผ้าของเขาดีมาก เป็นเนื้อผ้าของ
ค่ะ
Under Armour ค่ะน้ำค่ะ แต่ถามว่าแบรนด์แท้ไหมคะ
ไม่ได้การันตีลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์แท้แบรนด์เทียมนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะคะคะมานะคะ มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
ใช่ค่ะแต่แต่ยังคงเป็นแบบว่า
อุ้ยแต่เลิศนะ
อุ๊ยน้ำดูค่ะ
อะไรคะอุ้ย
ป้าดตัวแรกนะนะไปสี่ห้าหกตัวเจ็ดแปดตัวแล้วคือไปเร็วมากแต่ของพี่ตัวที่สองพี่ยังเจอเป็นของงานดีร้านค่ะลูกค้าจ๋าไซส์โอเคด้วย
อ่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ไซส์ M ก็ได้ ขีด L ก็ดี ทางที่ดีไซส์ M กับ L นะน้ำค่ะป้าน้ำ
อุ้ยสวย
อุ้ยมันเหมาะกับ
อุ้ยใส่กางเกงสีดำพอดีเลยพี่เอ๋
อุ้ยมันเหมาะกับพี่มาก
อ่ะใช่
แล้ววัยรุ่นนะลูกค้าจ๋าเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งถามว่าฝนตกแดดออกนกกระจอกจากรังเราต้องใส่ไม่ใช่ ใส่ได้เลยค่ะน้ำค่ะ
อ่ะใส่ได้เลย
ใส่กลางแจ้งได้
ได้ค่ะ
ฝนตกไปปล่อยอากาศเย็นๆใส่ได้ไปเที่ยวได้เชื่อได้เลยว่าวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษามหาลัยผู้เฒ่าผู้แก่ใส่หมด
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ได้ทุกกลุ่มค่ะ ยิ่งเป็นราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆเกรดเอยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเกรดเอยั่วๆเลยนะช่วงนี้สเวตเตอร์มาแรงลูกค้าจ๋าไลฟ์เมื่อไหร่ขายเมื่อนั้นปะโอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเก็บค่ะตัวที่สามของพี่
โอ้ โอ้
น้ำล่าสุดน้ำไปเจ็ดแปดเก้าตัว พี่เจอพี่ไปตัวที่สามหยิบขึ้นมาแก็บค่ะ
ค่ะ
แก็บตัวใหญ่มากค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
เอาครึ่งงามจากมือ เรื่องไซส์อีกสักรอบค่ะ
เรื่องไซส์คะนะคะลูกค้าจะ S M L นะคะคะคะมานะคะ
แต่ว่าน้ำค่ะซิปเขาก็ตีตามมาเป็นของ Gap แต่ว่าอันนี้ไซส์ S แหมแต่ว่าอันนี้พี่ว่าไซส์ L นะนะ
ค่ะ
S S แบรนด์เนี้ย S แบรนด์ของแบรนด์ Gap แต่ว่าไซส์จริงๆพี่ว่าน้ำเกือบใส่ได้นะเนี่ย
อ่ะ
พี่ว่าแล้วแต่แบรนด์เนาะบางแบรนด์อาจจะเป็นแบบว่าไซส์
ใช่ค่ะ
M ก็จริง แต่ว่า S อาจจะใหญ่กว่าก็ได้ อันนี้เป็นของ Gap นะคะ อุ้ย Nike Nike นะคะลูกค้าจ๋าไนกี้
อ่ะเรืออาจารย์แนะนำแนะนำใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้เลยเป็นกระสอบนี้ก็ได้เป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋ามีพร้อมจัดส่งเลยนะอย่างที่น้ำแจ้งช่วงนี้สเวตเตอร์มาแรงไหลเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นไปทุกหมวดค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยอย่ารอหนาวลูกค้าจ๋าเพราะว่า
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
สเวตเตอร์ลูกค้าจ๋าสังเกตเนื้อผ้าไม่ใช่ผ้าหนาค่ะลูกค้าจ๋าขายได้ตลอดค่ะไม่จำเป็นต้องหนาวไม่จำเป็นต้องฝนค่ะลูกค้าจ๋าขายได้ทั้งปีนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆขายได้ทุกฤดู
อ่ะ
นะคะขายได้แบบว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนขายได้เลย
อ่ะได้เลย Converse ค่ะ
นะลูกค้าจ้าสีแดงใหญ่ๆบ้าง
อ่า
อุ้ยเลิศนะ
อุ้ยนั่นเป็นเดทได้เลยพี่แอ๋ว
อุ้ย เรามาด้วยกัน เรามาด้วยกัน
จริงๆก็ใส่เป็นวัยรุ่น
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ใช่ว่าพี่เตี้ยใช่ปะ
<laughs> ไม่ไม่เกี่ยว
เรามาด้วยกัน
พี่แอ๋วคิดมากอีกแล้วอ่ะ
อ่ะเลือกไซส์ค่ะค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากจะเน้นเป็นประมาณไซส์ M เป็นหลักนะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีเอาง่ายๆค่ะโทนสีนะไม่ได้การันตีแต่ว่าพี่ว่าใส่ได้ทุกโทนสีอะ
ค่ะ ใส่ได้หมด
ชอบแดงๆก็ได้
ได้
ขาวก็ดีเทาก็มาอ่าน้ำตาลบ้างเอ้
อ่ะได้
ยแม่ชมพูก็ดีค่ะลูกค้าจ๋าทางที่ดีค่ะน้ำค่ะ
<laughs> ค่ะ
พี่ว่าได้ทุกโทนสีแต่ว่าราคาสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทเกรด A ไปยังไงก็เกรด A ค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
จะไปยังไงอยู่ยังไงจะวนวนกลับไปกลับมาก็เกรด A ค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เกรด A จริงๆอ่ะ
ผ้าค่อนข้างสะอาดลูกค้าจ๋าเอาไปแบบนี้ขายได้เลยนะ
ใหม่มากค่ะ จริงค่ะ
ขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าขึ้นไม้แขวนขายได้เลยหรือใครขายออนไลน์ออนไลน์ลูกค้าจ๋าแกะหน้ากระสอบไลฟ์ขายได้เลยยังได้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
ใช่ ค่ะ
A ค่ะเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่ะยกมือแผ่แว่อ่า
โอ้ยบอดี้กอล์ฟ
ยกมือแผ่แว่น้ำค่ะ
ค่ะ
พี่ได้อีกแล้วแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นอ่าแบรนด์ของ
อ่ะ
Under Armour กับ Body Glove ส่วนมากจะเป็น hood เนาะ
อ่ะใช่
เขาจะเป็นแบบสไตล์เป็นมี hood นะลูกค้าแต่น้ำค่ะสวยมากอะ
สวยเนาะ
แล้วใหม่ลูกค้าจากสังเกตดูนะ อันนี้เขาเล่น two-tone สองสีนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องซักไม่ต้องรีดเลยค่ะน้ำค่ะ สามารถขายได้เลยแล้วเป็นแบรนด์ด้วย
ค่ะ
ถามว่าแท้ไหมแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วย อันนี้เป็นแบรนด์ของ Body Glove นะคะ ยกมือแผ่แว่นะคะ อันนั้นอะไรคะน้ำค่ะ
ไม่ใช่นะคะหนูหนูรู้พี่แอ๋วคิดถึงมาเวลใช่ไหม
อ๋อเออมาเวลมาเวล
ไม่ใช่มาเวลนะคะลูกค้าจ๋าแต่ก็สวยนะสวยเหมือนกันลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันสังเกตค่ะมีมาทุกสีค่ะลูกค้าจ๋าบางโทนอาจจะเน้นเป็นโทนเทาโทนดำบ้างก็มีปนมาเพราะวัยรุ่นชอบใส่เนาะแต่ว่าเรื่องสีสดๆก็มีปนมาค่ะลูกค้าจ๋าสีเขียวสีแดงนะผู้หญิงหวานๆนะลูกค้าจ๋าก็มีปนมาในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอะไรลายลายลายแบบนี้ก็มี
อะไรๆก็มา
แต่ว่าดำก็ได้นะเอาจริงๆแดงก็ใช่นะ
อ่ะก็ได้ อ่ะก็ใช่
เอาทางที่ดีค่ะน้ำค่ะพี่ว่าแล้วแต่โอกาสแล้วกันเนาะอ่ะแล้วแต่อยากใส่แล้วแต่สะดวกแต่ว่าใหม่ปั๊บน้ำใส่ได้
ค่ะ อ่ะใช่ อุ้ยพี่อันนี้สวยอ่ะ สวยเนาะ
ใช้น้ำมีตบมือจ้า
<laughs> แห่ค่ะแห่เลยนะคะ
และล่าสุดนะเรามาด้วยกันนะ เรามาด้วยกันลูกค้าจ๋าเช็คสต็อกได้เลยนะ มีเซตสิบกระสอบด้วย ซื้อสิบกระสอบเพื่อจะได้ลดทุกลูกค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะแน่นอนค่ะน้ำขาซื้อหลายลดหลายค่ะลูกค้าจ๋าซื้อสี่กระสอบได้ส่วนหนึ่งพันบาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะลูกค้าจะอุ้ยตัวนี้เลิศอุ้ยตัวนั้นสวย
อุ๊ย
under
ดูค่ะ
just you
แต่ว่าผู้ชายบางบางบางท่านใส่ได้ แต่ขอผู้ชายไซส์ประมาณไซส์
ได้
S M
อ่ะใช่
อ่า ตัวนี้ก็เป็นของ Under Armour มาอีกแล้วจากแบรนด์ใจเยอะๆหน่อยค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะคะน้ำค่ะ
Uniqlo ค่ะ ค่ะ
อ่า เป็นสเวตเตอร์สวมหัวก็มีนะ
อ่ะ
ไม่ได้เล่นเป็นมี hood เล่นเป็นสวมหัวก็ได้นะลูกค้าจ๋าไม่ได้เล่นเป็นสวมหัวเล่นมี hood แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นงานผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะหลากหลายรายการค่ะลูกค้าจ๋าสามารถขออารีวิวเพิ่มเติมกับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าเข้าไปดูย้อนหลังที่หน้าเพจก็ได้นะคะเรามีแบบว่าไลฟ์สดไว้เยอะมากนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะคุ้มๆเยอะๆกันไปเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะน้ำค่ะเลือกไซส์อีกสักรอบค่ะ
S M L ค่ะลูกค้าจ๋า
คุณภาพอีกสักทีค่ะ
เกรด A ค่ะ
ป้ายังยังกับ
พี่เอลค่ะ
วิลลี
ลี
ไซส์พี่ทั้งนั้นเลยค่ะ
อารีก็มา
บอกได้เลยอ่ะไซส์พี่จริงๆนะเอาจริงๆพี่ซื้อไปใช้งานเองหนึ่งกระสอบก็ได้
ใช่ค่ะ อ่ะได้
ลูกค้าจ๋าถามว่าต้องขายอย่างเดียวไหมไม่จำเป็นต้องขายอย่างเดียว ลูกค้าจ๋าซื้อไปบริจาคก็ได้นะ ลูกค้าจ๋าหรือแม้แต่ไปขายให้นักเรียนนักศึกษาก็ได้ถ้าเป็นครูค่ะน้ำขา
ค่ะ
หรือว่าจะซื้อไปบริจาคก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าตรงนี้เป็นของแก๊ปนะคะ
ได้หลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายช่องทางนะคะลูกค้าจ๋าขายตลาดนัดขึ้นไม้แขวนขายได้เลยลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณสี่สิบห้าบาทลูกค้าขายตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ได้ค่ะ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะลูกค้าจ๋าถ้าขายออนไลน์อาจจะอัพได้มากกว่านี้นะคะ
จริงๆค่ะยิ่งเป็นแบรนด์ที่เราเจอค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
แบรนด์ที่เราเจอค่ะน้ำค่ะ
อาดิดาสจ้า
ลืม
พูม่า
ลืมล่าสุดลืม
Under ไม่รู้ว่าประโยคของพี่เอ๋คือต้องจบตรงไหนนะ
อ๋อ
พูม่าค่ะพี่เอ๋จ๋า
ค่ะ
อะไรอีกนะ Uniqlo
Under Armour Uniqlo
เอช แอนด์ เอ็ม
แล้วก็เป็นของ เออ เป็นของอะไรดีคะตากล้อง
คือเยอะอยู่นะ
มีอะไรที่เราไม่ได้ไล่จริงค่ะ
แต่จำไม่ได้ เยอะอยู่นะแต่จำไม่ได้
จริงค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ของอะไรเนาะน้ำค่ะล่าสุดมา
บอดี้โก
เออบอดี้โกค่ะ
อ่า
ดิสนีย์มิกกี้เมาส์น้ำค่ะได้อีกแล้วหวานหวานไซส์หวานไซส์หวานค่ะ
เอชแอนด์ เอ็ม ค่ะอุ้ยน่ารัก
ตัวนี้เป็นของดิสนีย์เป็นแบบว่าของมิกกี้เมาส์นะคะลูกค้าจากพาดแบรนด์หลายหลายเฮียน
เยอะอุ้ยซาร่าค่ะเดี๋ยวค่ะซาร่าห้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ ย อุ้ยเอช แอนด์ เอ็มค่ะน้ำค่ะ
โอ้ย
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะน้ำค่ะ
เขาจะให้เราไลฟ์ด้วยกันอีกไหมวะ
ไม่น่าจะได้ไลฟ์แล้ว
ไม่น่าจะได้ไลฟ์แล้วนะคะ
ล่าสุดลูกค้ารำคาญสองคนนี้มาโคลัมเบีย ก็มาค่ะลูกค้าจะลายๆแบบนี้นะคะแบรนด์ลายล่ะอุ้ยแน่น้ำค่ะแบรนด์กีฬาเราก็ยังมาค่ะ
อุ้ยเลิศนะ อะไรจ๊ะ
แบรนด์กีฬาแชมปงแชมเปี้ยนเราก็มา
ค่ะ พี่แอลค่ะ
แก๊
พี่แอลมีตัวอะไรบ้างคะ
บ แก๊บค่ะ แก๊บค่ะแก๊บมาค่ะ
มีตัวอะไรบ้างคะไล่หน่อย
อ๋อ น้ำทำแบบนี้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
น้ำจะคุยแบบนี้ไม่ได้นะคะน้ำค่ะล่าสุดแบบนี้ไม่ได้เรามาด้วยกันนะน้ำค่ะ
อุ๊ยอันนี้น่ารักเป็นมิกกี้
มิกกี้เมาส์ของดิสนีย์ไหมคะ
มิกกี้เมาส์ค่ะลูกค้าจ๋าน่ารักมากน่าจะของดิสนีย์นะไม่มั่นใจเหมือนกันไม่มีป้ายนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าน่ารักเหมือนกันนะคะ
ดิสนีย์ไหมคะ เน้นเป็นมีหมวกนะคะลูกค้าจ๋าไว้ง่ายมีหมวกทุกตัวแต่ว่าจะผ่าไม่ผ่าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบบางกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นผ่าเยอะ
ค่ะ
บางกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นผ่ามาน้อยนะลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีเรื่องผ่าผ่าเยอะผ่าน้อยเราการันตีเป็นมีหมวกนะคะลูกค้าจ๋ามีหมวกนะคะป้า
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
แบรนด์กีฬามาจะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะหนูปิดด้วยสีเหลือง
ป้า สีอะไรนะคะ
สีเหลืองค่ะ
อ่ะอันนี้พี่ขอปิดด้านล่างค่ะตากล้อง ด้านล่างค่ะตากล้องค่ะอ่าอันนี้เรารีน้ำค่ะป้ายมือหนึ่งนะพูม่า
อุ้ยป้าย ป้ายมือหนึ่ง
พูม่าค่ะน้ำค่ะ
อุ้ยเป็นแถบแถบเป็นแถบแถบ
อ่าตัวนี้เป็นของพูม่านะคะลูกค้าจับพูม่า
อุ้ยตัวนี้สวยอ่ะตัวนี้ลูกค้าจ๋า
เป็นของอะไรคะ
ไม่มั่นใจแต่ว่าเป็น
อันนี้เป็นพูม่ามาเลย
วัยรุ่นมากลูกค้าจ๋าเป็นแถบข้างแบบนี้นะคะเป็นแถบแล้วก็มีเชือกแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋ามีแถบตรงแขนนะคะโอ้
วัยรุ่นจริงวัยรุ่นจริง
สวยเนาะเขียนว่า original
โอ้ยขอปิดท้ายด้วยแก๊ปนะลูกค้าจ๋าแก๊ปนะคะลูกค้าจ๋าแก๊ปกับพูม่านะคะป้า
อ่ะ อ่ะ อันนี้อุ้ยของ New Balance
ด ป้าประชัน
ลูกค้าจ๋าตัวนี้ของ New Balance ไปห้อย
ประชันกันหน่อย ประชันกันหน่อยค่ะน้ำค่ะเอาแบรนด์มาประชันกันเลย
ค่ะ
เรามีของดีเราถึงได้โชว์กันไปเลยอะของพี่พูม่านะอันเนี้ยพี่พูม่านะคะอ่ะอันนี้เราประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์มีฮูดผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า บาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี เป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ